วันอาทิตย์ทางตาลที่ สิบ เมษายน สองพันยี่สิบสอง หัวข้อความเอื้อเฟื้อของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกาบทที่ สิบเก้า ข้อ ยี่สิบเก้า ขอไข่ สามสิบ ขอไข่ สามสิบเอ็ด สามสิบห้า และ สามสิบหก กล่าวว่า พระเยซูทรงใช้สาวกสองคน เมื่อเข้าไปแล้วจะพบลูกลาตัวหนึ่งที่ยังไม่มีใครขึ้นขี่เลยผูกไว้ จงแก้มันจูงมาเถิด ถ้ามีใครถามว่าท่านแก้มันทำไม จงบอกเขาว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าต้องพระประสงค์จะใช้มัน แล้วเขาก็จูงลูกลามาหาพระเยซู เอาเสื้อของตนปูบนหลังลา แล้วเชิญพระเยซูขึ้นทรงลานั้น ขณะที่พระองค์เสด็จไป ประชาชนเอาเสื้อผ้าของตนปูตามหนทาง ข้าพเจ้าชอบข้อความที่ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าต้องพระประสงค์จะใช้มัน พระเจ้าทรงต้องการบางสิ่งบางอย่างจากเราเหรอ ความคิดของข้าพเจ้างุนงง แต่นั่นคือสิ่งที่เราเรียนรู้ในช่วงเวลาแห่งพระสง่าราศีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพระเยซูบนโลกนี้ ทุกอย่างเป็นการขอยืม พระเยซูทรงขอยืมลูกลา เพราะพระองค์ไม่มีสิ่งใดเป็นของพระองค์เองเพื่อใช้ ไม่มีม้าหรือเกวียน พระเยซูไม่มีอาน ดังนั้น สาวกของพระองค์จึงอาสาให้เสื้อของตนปูบนหลังลา พระองค์ไม่มีพรมปูพื้นรับเสด็จ ไม่มีข้าราชบริพารเดินนำหน้าขบวนและหลังขบวนของพระองค์ ดังนั้น ประชาชนชาวเมืองจึงจัดหาทุกสิ่งที่พระองค์ต้องการ นี่คือความเอื้อเฟื้อและความกรุณาอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่ทรงให้เกียรติเราจัดหาสิ่งที่พระองค์ต้องการ แม้กระทั่งในวันนี้ที่เป็นวันแห่งสง่าราศีของพระองค์ เป็นไปได้อย่างไรที่พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ทรงต้องการน้ำนม เสื้อผ้าและรางหญ้าเป็นที่หลับนอน ทรงต้องการพ่อแม่ที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อม และอาบน้ำให้พระองค์ เป็นไปได้อย่างไรที่พระเจ้าผู้เสด็จมาเพื่อช่วยเราให้รอด ทรงอนุญาตให้เราทำอาหารให้พระองค์ ทำธุระให้พระองค์ และชโลมพระองค์สำหรับการฝังพระศพของพระองค์ บัดนี้จากการที่พระองค์ทรงช่วยเราให้รอดชั่วนิจนิรันดร์ โดยความตายและการคืนพระชนของพระองค์ พระองค์ยังทรงให้โอกาสแก่เราที่จะรับใช้พระองค์และดูแลคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรา ผู้คนรอบข้างเราที่มีความขัดสน เพราะพระองค์ตรัสว่า ซึ่งพวกท่านได้ทำกับคนใดคนหนึ่งที่เล็กน้อยที่สุดในพี่น้องของเรานี้ ก็เหมือนทำกับเราด้วย นี่เป็นเกียรติอันสูงส่งมาก คำอธิษฐาน พระเจ้าที่รัก ขอบคุณพระองค์ที่ทรงอนุญาตให้ข้าพระองค์ถวายแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน